ศูนย์ประสานงานองค์กรภาคประชาสังคมจังหวัดลำปาง โดยสมาคมองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมไทยเข้มแข็ง สคุณส ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สมัชชาสุขภาพจังหวัดลำปาง และสมาคมส่งเสริมการพัฒนาสตรีและเยาวชนลำปาง ภูมิใจนำเสนอ บอกกล่าวเล่าขานงานอาสา กลุ่มผู้สูงอายุเพลินเพลงเก่า เสียงเพลงสะพานบุญ ระดมทุนปลดทุกข์ สร้างสุขผู้เปราะบางลำปาง
ค่ะในบทบาทของ ตัวแทนของผู้สูงอายุเพลินเพลงเก่าและบทบาทของศูนย์ประสานงานภาคประชาสังคมจังหวัดลำปางนะคะได้ร่วมกับภาคีนะคะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายผู้สูงอายุเป็นสมัชชาสุขภาพจังหวัดเป็นโหนดสสสนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาใช้พื้นที่กาดนั่งก้อมในการระดมทุนช่วยเหลือนะคะซึ่งขณะนี้เราได้ช่วยเหลือไปแล้วนะคะ297รายนะคะ297รายเนี่ยจากเดือนกุมภาพันธ์มาจนถึงขณะนี้นะคะและ1รายเนี่ยก็มอบเกือบ 1,000 บาททีเดียวนะคะแล้วก็เป็นการช่วยเหลือในกลุ่มผู้ยากจนซึ่งกลุ่มผู้ยากจนที่ได้มาก็คือจากบัญชีรายชื่อที่เราไปสำรวจในพื้นที่นะคะ ของภารกิจของการจัดทำข้อมูลกลุ่มเปราะบางในจังหวัดลำปางนะคะที่ทางสคุณสได้มอบหมายให้กับทางศูนย์ประสานงานจังหวัดได้เป็นผู้สำรวจเพิ่มเติมนะคะก็จะเห็นนะคะว่าการระดมทุนที่นี่มีบรรยากาศที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็การทำให้เห็นภาพลักษณ์ของผู้สูงอายุที่ สามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ในการระดมทุนก็สามารถช่วยได้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและยากจนและเป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องช่วยเหลือนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าในจังหวัดลำปางใน290 กว่ารายที่เราช่วยเหลือไปนะคะได้รับการช่วยเหลืออย่างไรและทุกคนมีแกนนำที่มารับของและไปส่งต่อไปมอบในพื้นที่เนี่ยเขาได้มีความรู้สึกอย่างไรนะคะแล้วก็สะท้อนให้พวกเราเห็นว่าสิ่งที่เขาไปมอบให้กับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่ยากจนในพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเปราะบางเรานะเขานะได้รับอานิสงส์และมีความปลาบปลื้มปิติอย่างไรบ้างนะคะขอบคุณค่ะ
ทีมนักร้องผส.ผู้สูงอายุ เพลินเพลงเก่า เป็นการรวมตัวของกลุ่มผู้หญิงสูงวัยจำนวน 4 คน โดยการนำของนางสุรางสอนรัก อายุ 76 ปี หัวหน้าวงที่มีพื้นฐานในช่วงชีวิตที่แรกรุ่นของความเป็นหนุ่มสาว มีดีกรีการผ่านเวทีการประกวดนางงามรถไฟ ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ปัจจุบันยังคงมีอาชีพเสริมสวยสร้างรายได้ให้ตนเองได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญ การมีใจรักในการร้องเพลงเป็นพื้นฐานมานานมากกว่า 50 ปี และสามารถร้องเพลงได้ทุกแนวเพลง ได้มีการรวบรวมเพื่อนที่มีใจรักในเสียงเพลง ที่มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมมาร่วมเป็นทีม คือนางศรีใสพรหมชาติ มีอาชีพเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าในชุมชน ปัจจุบันอายุ 79 ปี มีทักษะการร้องเพลงแนวไทยสากลและแนวสตริง นางศรีวรรณ ศักดิ์สรุตานันท์ เป็นแม่ค้าร้านข้าวต้ม อายุ 77 ปี มีทักษะการร้องเพลง แนวของคุณรวงทอง ทองลั่นทม คุณศรีสไลสุชาติวุฒิ ส่วนนางสาวสิริพรปัญญาเสน มีอาชีพอิสระ เป็นนักจัดการสุขภาวะทางสังคมลำปาง อายุ 62 ปี มีทักษะการร้องเพลงลูกทุ่งทั้งชายหญิง ซึ่งพี่ๆน้องๆ นักร้องทุกคนตระหนักและอยากจะช่วยโดยใช้เสียงเพลงที่ตนเองถนัด รักและชอบมาเป็นเสียงเพลงสะพานบุญ จึงได้มีการกำหนดเจตนารมณ์การระดมทุน โดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยเริ่มดำเนินการในนามกลุ่มนักร้องอาสา เสียงเพลงสะพานบุญ โดยนักร้องทุกคนผ่านการทดสอบเป็นผู้แสดงความสามารถจากพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง และได้รับบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถ ที่สามารถดำเนินการเปิดวงดนตรีได้
การระดมทุนทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะเน้นในผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงซึ่งจะไปแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวของ ผู้ป่วยนะคะเหล่านั้นในเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของไฟป่าและหมอกควันอีก2เดือนนะคะเดือนเศษๆนะคะเรามีแกนนำอาสาในพื้นที่ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมีค่าตอบแทนนะคะเป็นอาสาที่อยู่บ้านติดดอยแต่ว่าต้องลุกขึ้นมาช่วยกันดับไฟเพื่อจะให้อากาศมันดีและไว้ให้หมู่เฮาได้หายใจอันเนี้ยนะคะทางผู้นำทางผู้สูงอายุคนเพลงเก่าก็คือความสำคัญในการระดมทุนช่วยนะคะช่วงนี้ก็จะเริ่มระดมทุนเข้าไปช่วยเหลือเป็นระยะระยะนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้องหมาจรนะคะจากวัดม่อนไปวัดเวฬุวนารามซึ่งขณะนี้ก็ขยายจำนวนเยอะเลยเจ้าเพราะนั้นเราก็มีโอกาสที่ได้ประสานกับทางพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสว่าอยากได้เงินไปช่วยเหลือทีมสัตวแพทย์ที่ไปทำหมันในเดือนหน้านะคะประมาณเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาเพราะนั้นก็3เรื่องหลักๆที่หมู่เฮาผู้สูงอายุเพลินเพลงเก่านะคะต้องมาระดมทุนช่วยกันนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มจิตอาสารายได้จากการ ระดมทุนนะคะก็จะซื้อสิ่งของอย่างที่ท่านเห็นเนาะในเดือนหนึ่งเขาก็จะมอบ1ครั้งในสัปดาห์ที่2ของเดือนนะคะ
การระดมทุนได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ที่สร้างการมีส่วนร่วม โดยการเปิดพื้นที่เวทีสาธารณะหนองกระทิง คือกาดนั่งก้อม ทำการแสดงในช่วงเวลา 8 โมงถึง 9 โมงในทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 1 ชั่วโมง ซึ่งในเวลาดังกล่าวการบริจาคเงิน จะมีผู้คนที่มาเดินวิ่งออกกำลังกายหรือกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มลูกหลานที่พาครอบครัวมาพักผ่อน ทานอาหาร ดื่มกาแฟ มีร้านค้ามากกว่า 70 ร้าน จึงเป็นพื้นที่สาธารณะที่ดึงดูดให้คนมาพักผ่อน และหลายคนตั้งใจพาครอบครัว ได้มาพักผ่อน
ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นการทำประโยชน์นะคะ อย่างหนึ่งที่ดีเจ้า เพราะว่าก็ถือเป็นการตอบแทนกับสังคมแล้วก็ผู้สูงอายุก็ยังแข็งแรงเนาะมีของเขายังมีไฟเจ้าเป็นแรงบันดาลใจที่คนรุ่นใหม่ได้ค่ะ
ภูมิใจอ่ะที่เขาได้ทำเพื่อสังคมเนาะได้ช่วยเหลือ คนที่ลำบากกว่าเราว่าง่ายๆเนาะ
มีความสุขอะที่ ผู้สูงอายุยังใช้ประโยชน์ได้ ถึงแม้จะมาทำงานหนัก แต่ว่าฮ้องเพลงกล่อมอินแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคม
ก็รู้สึกว่าทึ่งแล้วก็ชื่นชม กับ ผู้เสียสละซึ่งเป็นจิตอาสาแล้วแม้ว่าจะเป็นผู้อาวุโส ก็สามารถจะ หาเวลามาช่วยให้ความสุข กับคนลำปางได้ อันนี้ดิฉันชื่นชมมาก
ดีใจเจ้าที่ ตั้ง ชมรมเพลินเพลงเก่านี่เพิ่นได้ ช่วยกัน สร้างสรรค์สังคมเนาะคือสังคมของบ้านเฮา มีคือผู้สูงอายุก็บ่ได้เดียวดายนะเจ้า ถือว่าเพิ่นก็ได้มีคนช่วยดูแลจากลูกๆเนาะบางคนก็ สตางค์ก็บ่พอมีเท่าใดเนาะแล้วก็พอดีทางนี้เอื้อเฟื้อเข้าไปเพิ่นก็ดีใจเจ้า ไปทุกครั้งนี่โอ้เพิ่นก็ดีใจว่า สำหรับที่ว่าแพมเพิร์สนี่เพิ่นก็ ลดรายจ่ายของครอบครัวไปนะเจ้าเราทำให้ได้มันเพิ่นก็ฮ้องไปก้ำนี่เนาะไปก้ำไปหนุนครับครอบครัวเพิ่นเพิ่นก็ยินดีเจ้าก็ขอบคุณจัดนักเจ้า
เกิดขึ้นเพราะว่าจากพวกเราเป็นพวกชอบออกกำลังกาย เราไปออกกำลังกายที่สวนเขลางกัน แล้วก็มีกลุ่มดนตรีเข้ามาร้องเพลง เขาก็เชิญพวกเราเข้าไปช่วยร้องเพลง แล้วตอนหลังเราก็ลงมามีความรู้สึกว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนจากการร้องเพลงเนี่ยให้มันมีประโยชน์ขึ้นมา ก็เลยมาคิดกันว่าถ้าเรารวมกันร้องเพลงตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาร้องเพลง แล้วก็ หาเงินช่วยผู้ป่วย ติดเตียงหรือว่าผู้ป่วยที่ด้อยโอกาส ก็คงจะดีจะมีประโยชน์มากขึ้นนะคะ
พอมาร้องก็มีผู้ที่เข้ามานั่งทานอาหารนั่งอะไรเนี่ยค่ะ เดินออกกำลังเสร็จเขาก็มาซื้ออาหารทานแล้วก็ มาทำบุญกับพวกเรามั่ง แล้วพวกที่นักท่องเที่ยวที่มาก็มาทำบุญด้วย
รายได้แต่ละสัปดาห์เราก็จะรวบรวมไว้ค่ะแล้วก็1เดือนเราก็จะบริจาคครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็จะได้ประมาณเนี่ยค่ะ15 รายไม่เกิน20 รายโดยประมาณเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ประมาณ15 รายนะเป็นหลักไว้ก่อนมีแกนนำในพื้นที่ที่เป็นเครือข่ายนะคะทั้งศูนย์ประสานงานสมัชชาสุขภาพจังหวัดแล้วก็ ของทีมสสสที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เครือข่ายผู้สูงอายุด้วยก็ส่งรายชื่อมาให้เราแล้วเราก็จะพิจารณาก็มาจัดรายชื่อแล้วก็ไปจัดซื้อของพอซื้อของได้เสร็จปั๊บเราก็มาที่หน้าเวทีค่ะแล้วก็มอบกันที่หน้าเวทีนี้นะคะก็จะได้เป็นสักขีพยานให้แต่ละคนที่ร่วมบริจาคกับเราเนี่ยในทุกสัปดาห์เนี่ยได้เห็นว่าเราได้รับบริจาคจริงแล้วเราจัดซื้อสิ่งของแล้วเราก็ส่งของถึงมือจริงนะคะอันนั้นก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์หลังจากที่แกนนำมารับแล้วก็ไปส่งมอบต่อให้ก็จะส่งรูปถ่ายที่ไปมอบของให้กลับมาให้กับเรายืนยันว่าของถึงมือผู้ป่วยแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการซึ่งเราก็จะเห็นว่าทุกช่วงที่มีการระดมทุนก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบเรื่องเจตนารมณ์เนาะว่าเจตนารมณ์ของการระดมทุนเอาไปทำช่วยเหลือผู้สูงอายุคนพิการที่ยากจนในพื้นที่ช่วยเหลือเรื่องไฟป่าหมอกควันช่วยเหลือเรื่องของสุนัขจรจัดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจนแล้วก็มีการบริจาคมีการมอบของที่ชัดเจนก็นำมาสู่เรื่องของการสร้างพลังให้กับคนที่เขามาร่วมบริจาคกับเรามากขึ้นมากขึ้นในทุกๆสัปดาห์ค่ะแล้วก็มีบางคนมาทุกสัปดาห์ก็บริจาคทุกสัปดาห์เช่นกันนะคะต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันก็จะเป็นเปิดพื้นที่เหมือนกับครอบครัวใหญ่ของจังหวัดลำปางในการที่จะได้ทั้งกินได้ทั้งเที่ยวได้พักผ่อนได้ทำบุญในพื้นที่เดียวกันของกาดนั่งก้อมซึ่งเราเรียกกาดนั่งก้อมว่าเป็นแดนมหัศจรรย์แห่งความสุขของคนลำปาง
อบอุ่นขึ้นเจ้านะ ทำแล้วมีความสุขอะทุกคนมีความสุข
ก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
เจ้า